สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจที่เราได้มานะครับ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องสถานการณ์ซื้อบ้านปี 2025
ค่ะ
ซึ่งแหมหลายคนคงรู้สึกว่าไม่ง่ายเลยเนาะทั้งราคาบ้าน ค่าครองชีพ สินเชื่อก็เข้มงวดขึ้นอีก
ใช่ค่ะ
มันเลยเกิดภาวะที่แบบคนอยากมีบ้านนะ แต่ยังไม่พร้อมซะทีเดียว ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็อิงมาจากมุมมองของเพจ Asangha Tang Mum โดย Big Byrd นะครับ เขามองเรื่องนี้น่าสนใจมาก
ค่ะ
แล้วท่ามกลางความท้าทายพวกนี้เนี่ย มันก็มีโปรแกรมการเงินตัวใหม่ชื่อ LivNex ของบริษัทเสนา SENA อะครับ
อ๋อค่ะ ได้ยินชื่ออยู่ค่ะ
ซึ่งทางเพจ Asangha Tang Mum โดย Big Byrd เขาก็ชี้ว่า เอ๊ะ นี่อาจจะเป็นทางออกหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันว่ากลไกมันเป็นยังไง แล้วมันจะเป็นคำตอบให้คนอยากมีบ้านได้จริงไหม
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก เพราะมันเป็นการมองที่เขาเรียกว่าตรงข้ามกับที่คนส่วนใหญ่คิดเลยนะคะ
ครับ ยังไงครับ
คือปัญหาอาจจะไม่ใช่แค่คนไม่อยากมีบ้านไงค่ะ แต่เงื่อนไขต่างๆ มันไม่เอื้อ วันนี้เราก็จะคุยกันโดยอิงข้อมูลมุมมองจากเพจ Asangha Tang Mum โดย Big Byrd เนี่ยแหละค่ะ เป็นหลักเลย
เยี่ยมเลยครับ งั้นเราเริ่มกันที่ทำความเข้าใจ pain point ก่อน ปัญหาของคนอยากมีบ้านยุคนี้ ข้อมูลจากทาง Big Byrd เขาก็แบ่งไว้เป็นกลุ่มๆ ชัดเจนดีนะฮะ
ค่ะ
กลุ่มแรกเลย กลุ่มที่กู้ได้ไม่เต็มวงเงิน
อ๋อ อันนี้คลาสสิกเลยนะคะ
ใช่ครับ คืออยากซื้อบ้านหลังที่ 2 งี้ แต่ติด LTV กู้ได้น้อยลง อาจจะ 90%
อืม
หรือถ้าผ่อนหลังแรกไม่ถึง 2 ปี ก็อาจจะเหลือแค่ 80%
ค่ะ
หรือไม่ก็เงินดาวน์ไม่พอ
ครับ
หรือ DTI ไม่ผ่านเพราะหนี้เดิมเยอะ รายได้อาจจะยังไม่ถึงเกณฑ์
แล้วก็มีอีกกลุ่มนะคะ ก็น่าเห็นใจเหมือนกัน คือกลุ่มที่รู้ว่าต้องรอ แต่ใจอยากได้บ้านแล้วอะค่ะ
อ๋อ กลุ่มนี้คือศักยภาพอาจจะมี แต่ติดเงื่อนไขบางอย่าง
ใช่ค่ะ เช่นแบบว่าต้องรอเคลียร์หนี้บัตรหนี้ส่วนบุคคลให้หมดก่อน DTI ถึงจะผ่าน
ครับครับ
หรือบางคนก็รออายุงาน รอเงินเดือนขึ้น หรือเพิ่งเริ่มงานใหม่ เพิ่งปิดหนี้เก่า ก็ต้องรอสร้างเครดิตแป๊บหนึ่ง
อืม เข้าใจเลยครับ แล้วก็มีอีกกลุ่ม กลุ่มเจอทำเลที่ใช่ แต่ราคาเกินงบ
อันนี้ก็เจอบ่อยนะคะ
บ่อยมาก คือไปเจอโครงการโอ้โห ชอบมาก ทำเลดี แต่พอมาคำนวณดู ผ่อนไม่ไหว ตึงไป หรือราคามันสูงกว่าที่คิดไว้เยอะ
ค่ะ ก็ต้องตัดใจไป
ครับผม แล้วกลุ่มสุดท้ายที่สำคัญเหมือนกัน คือกลุ่มอาชีพอิสระหรือฟรีแลนซ์
กลุ่มนี้ก็มีความท้าทายเฉพาะตัวเลยนะคะ
ใช่ครับ เรื่องเอกสารรายได้นี่แหละ ธนาคารอาจจะมองว่าไม่แน่นอน ไม่มีสลิปเงินเดือน
ค่ะ statement อาจจะยังไม่เข้าเกณฑ์ ต้องใช้เวลาเตรียมเอกสารนานกว่าคนอื่น
อืม โอกาสดีๆ ก็อาจจะหลุดไปตอนรอนี่แหละ
ค่ะ ฟังดูแล้วก็เห็นภาพเลยนะคะว่ามีคนไม่น้อยเลยที่ติดอยู่ตรงนี้ อยากมีบ้านแต่เหมือนมีกำแพงอยู่
ครับ ซึ่งช่องว่างตรงนี้นี่เอง ที่เพจ Asangha Tang Mum โดย Big Byrd เขามองเห็น แล้วก็เลยทำให้เกิดความต้องการ solution ใหม่ๆ ขึ้นมา
ถูกต้องค่ะ ปัญหาเหล่านี้มันสะท้อนภาพใหญ่ตลาดเลยว่า คนซื้อจำนวนมากเข้าไม่ถึงสินเชื่อแบบเดิมๆ มันก็เลยมีdemand ที่ยังไม่มีใครตอบ ซึ่งทางออกอย่าง LivNex ที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ยก็พยายามเข้ามาตรงนี้ละค่ะ
โอเค งั้นเรามาเจาะลึกตัว LivNex จากเสนากันเลยครับ แนวคิดหลักที่ทาง Big Byrd ก็พูดถึงคือ pay like rent own like savings จ่ายเหมือนเช่า แต่เป็นเงินออมเพื่อเป็นเจ้าของได้ มันทำงานยังไงครับเนี่ย
ค่ะ กลไกหลักๆของ LivNex นะคะ ก็คือเข้ามาแก้ปัญหาที่เราคุยกันเมื่อกี้ อย่างแรกเลยคือ เปิดโอกาสให้เข้าอยู่ได้เร็วขึ้น
อ๋อ
ไม่ต้องไปกู้แบงค์ทันที ไม่ต้องมีเงินดาวน์ก้อนใหญ่ แค่จ่ายคล้ายๆค่าเช่ารายเดือน ซึ่งตามข้อมูลที่เพจอ้างอิงก็ประมาณ 4,100 ถึง 5,500 บาทต่อเดือนนะคะ
ครับผม
ก็ย้ายเข้าบ้านใหม่ได้เลย แทนที่จะไปเสียค่าเช่าห้อง เช่าอพาร์ตเมนต์ไปเรื่อยๆอะค่ะ
และส่วนที่ว่า own like savings สะสมเป็นเจ้าของได้ล่ะครับ อันนี้น่าสนใจ
อันนี้เป็นไฮไลท์เลยค่ะ ที่ทางเพจ Big Byrd เขาเน้นเลย คือพอเราจ่ายค่าเช่านี้ครบ 3 ปีหรือ 36 เดือนนะคะ เงินค่าเช่าทั้งหมดที่เราจ่ายไปเนี่ยจะถูกนำไปคำนวณเป็นส่วนลดราคาบ้าน ณวันโอนได้ถึง 10%เลยนะคะ
โห 10%เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือเหมือนว่าระหว่างที่เราอยู่เนี่ยเงินที่จ่ายไปมันไม่หายไปไหนไงคะ มันสะสมเป็นส่วนลดรออยู่
อ๋อ
ถ้าเทียบกับเช่าทั่วไปที่จ่ายแล้วจบไป อันเนี้ยต่างกันเยอะเลย ทางเพจเขาถึงบอกว่านี่ไม่ใช่ความเห็น แต่เป็นข้อเท็จจริงที่น่าสนใจมาก
โห น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ เท่ากับว่าได้อยู่บ้านไปก่อน แล้วเงินก็ไม่เสียเปล่า แปลงเป็นส่วนลดอีก
ใช่ค่ะ แล้วอีกประเด็นสำคัญนะคะ คือมีเวลาเตรียมตัวเตรียมความพร้อมนานถึง 3 ปีหรือ 36 เดือน
3 ปีเลย
ค่ะ ช่วงเวลานี้เหมือนเป็นช่วงเวลาทองเลย ให้เราไปจัดการการเงินตัวเองให้พร้อมกู้จริง เช่น ไปทยอยปิดหนี้เดิม ลด DTI ลง ตั้งใจเดินบัญชีให้สวยๆ
ครับครับ
หรือรอเงินเดือนขึ้น รออายุงานครบตามเกณฑ์แบงก์พอครบ 3 ปี ถ้าเราพร้อมก็ค่อยไปยื่นกู้ซื้อบ้านหลังนั้นจริง ๆ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ครบ 3 ปีแล้วยังไม่พร้อม หรืออาจจะเปลี่ยนใจไม่อยากได้หลังนี้แล้วทำไมครับ มีทางออกไหม
นี่ก็เป็นอีกจุดที่ทางเพจ Big Byrd เขามองว่ามันแสดงถึงความยืดหยุ่นของโปรแกรมนี้ค่ะ
ครับ
คือถ้ายังไม่พร้อมโอนหรือแผนเปลี่ยน ก็มีทางเลือกให้ขายสิทธิ์การเช่าพร้อมส่วนลดนี้ ต่อให้คนอื่นได้ ตามเงื่อนไขบริษัทนะคะ
อ๋อ ขายสิทธิ์ต่อได้ด้วย
ค่ะ ซึ่งมันต่างจากการกู้ซื้อบ้านปกติ ที่ผูกยาว 20-30 ปี อันนี้มันก็อาจจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ ที่อาจจะยังไม่แน่นอน หรือต้องการความคล่องตัวมากกว่า
ฟังดูแล้วกลไกของ LivNex นี่เหมือนที่เพจ Big Byrd เขาวิเคราะห์เลยนะ ว่ามันเปลี่ยนมุมมองจากเดิมต้องพร้อมก่อนซื้อ
ค่ะ
กลายเป็นเริ่มก่อนแล้วใช้เวลาเตรียมตัวให้พร้อม
ใช่ค่ะ เป็นการมองจากมุมสูง เห็นปัญหาโครงสร้าง แล้วก็พยายามสร้างทางเลือกให้คนที่อาจจะติดขัดกับระบบเดิม
ครับ เป็นการออกแบบที่พยายามเข้าใจข้อจำกัดของผู้ซื้อจริง ๆ
ๆ ค่ะ
ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก เราลองมาดูตัวอย่างโครงการจริงที่ใช้ LivNex กันดีกว่า
โครงการเซนาเวล่าสิริโสธรที่ฉะเชิงเทรา
อ๋อฉะเชิงเทรา
ค่ะ
ข้อมูลจากเพจ Asangha Tang Mum โดย Big Byrd เนี่ยเขาลงพื้นที่ไปดูมาเลย ให้รายละเอียดไว้ดีมาก
ค่ะ แล้วโครงการนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
จุดเด่นที่ทาง Big Byrd เขาพูดถึงมีหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกทำเล เขาเรียกว่าเป็นทำเลซ่อนเพชรเลยนะฮะ ทำเลนี้น่าจับตา
ทำเลซ่อนเพชร
ใช่ครับ คือโครงการติดถนนใหญ่สิริโสธรเลย เดินทางสะดวกแล้วก็ไกลพวกสิ่งอำนวยความสะดวกครบ
ค่ะ เช่นอะไรบ้างคะ
ก็มีโรบินสันฉะเชิงเทราแค่ 2 กิโลครึ่ง ไทยวัสดุก็ 2 กิโลกว่า โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ก็ราวๆ 6 โล ถือว่าครบเลยครับ
อืทำเลดีทีเดียวค่ะ แล้วตัวโครงการล่ะคะ มีอะไรเสริมอีก
มีเรื่องช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายระยะยาวครับ อันนี้สำคัญ
อ๋อ ค่ะ
คือเขาติด solar roof มาให้เลย เสนาเขาประเมินว่าลดค่าไฟได้เดือนละ1,300เลยนะครับ
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
คิดยาวๆ 25 ปีนี้ก็เกือบ 400,000 บาทเลยนะ แล้วก็มีเตรียมจุด EV Charger Ready ไว้ให้ด้วย
ค่ะ รองรับอนาคต
ส่วนกลาง Facilities ก็ให้มาเต็มที่เลยครับสระว่ายน้ำใหญ่ สไตล์รีสอร์ท ฟิตเนส Co-working Space Jogging Track
ค่ะ
แล้วก็มี Pet Welcome Zone ใหญ่ด้วยสำหรับคนรักสัตว์
ครบครันดีจังค่ะ แล้วแบบบ้านล่ะคะมีให้เลือกเยอะไหม
มี 3 แบบครับ ตอบโจทย์หลายขนาดครอบครัวเลย เริ่มที่ยูโร เริ่มต้น 1.99 ล้าน 3 ห้องนอน ครอบครัวเริ่มต้น
ค่ะ
แล้วก็มี The T ประมาณ 2.5 ล้าน อันนี้ 4 นอน 3 น้ำ จอดรถ 2 คัน และ The T Plus ประมาณ 3 ล้าน 4 นอนเหมือนกัน แต่ได้พื้นที่เยอะขึ้น เหมาะกับครอบครัวขยายครับ
การเลือกโครงการแบบนี้มานำร่องโปรแกรม LivNex ก็ดูสมเหตุสมผลนะคะ คือจับคู่โซลูชันการเงินใหม่ กับตัวบ้านทำเลที่มันน่าสนใจ ดูคุ้มค่าในตัวเองอยู่แล้ว
ครับ ก็น่าจะเพิ่มโอกาสให้โปรแกรมได้รับการตอบรับดีขึ้นครับ ครับผม ทีนี้คำถามสำคัญเลย เมื่อมองสภาพตลาดตอนนี้ ดอกเบี้ยสูง ราคาบ้านก็ขึ้น เงื่อนไขก็เข้มงวด
ค่ะ
แล้วคนรุ่นใหม่ต้องการความยืดหยุ่น โปรแกรมอย่าง LivNex เนี่ย มันตอบโจทย์ได้ตรงจุดแค่ไหน ในมุมมองของทาง Big Byrd ครับ
ถ้ามองในภาพรวมนะคะ โปรแกรมแบบนี้มันพยายามเข้ามาช่วยลดกำแพงในการมีบ้านหลังแรก โดยเฉพาะกลุ่มที่อาจจะยังไม่พร้อม 100%ตามเกณฑ์แบงก์ตอนนี้
ครับ
มันเหมือนให้เวลาให้โอกาสในการเตรียมตัว ซึ่งมันต่างจากเดิมที่เราต้องพร้อมก่อนแล้วค่อยหาบ้าน ค่อยกู้
อ่าฮะ
อาจจะเรียกว่าเป็นการปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับ pain point ของคนซื้อมากขึ้น เหมือนที่เพจ Big Byrd เขาเรียกว่าบินนำหน้าตลาดในการแก้ปัญหาค่ะ
อ๋อ บินนำหน้าตลาด แล้วถ้าจะให้ระบุเลย กลุ่มเป้าหมายที่เหมาะกับ LivNex ที่สุดน่าจะเป็นกลุ่มไหนบ้างครับ
จากการวิเคราะห์ข้อมูลของทางเพจ Big Byrd นะคะ ก็น่าจะเหมาะกับ 1. คือคนที่ตอนนี้เช่าบ้านเช่าคอนโดอยู่ แล้วรู้สึกว่า เออ ถ้าเช่าที่จ่ายไปทุกเดือนเนี่ย ถ้าเปลี่ยนเป็นสะสมซื้อบ้านตัวเองได้ก็คงดี
ครับ กลุ่มนี้เยอะเลย
2. คือคนที่ค่อนข้างมั่นใจว่าอีก 2-3 ปีข้างหน้า การเงินจะดีขึ้น เช่น มีแผนจะปิดหนี้ หรือรู้ว่าจะได้ปรับเงินเดือน
อืม มีเป้าหมายชัดเจน
3. คือคนที่เจอโครงการที่ถูกใจแล้ว ชอบทำเล ชอบบ้าน แต่ติดตรงที่ยังกู้ไม่ผ่านตอนนี้ หรือยังขาดดาวน์ และ 4 คือคนที่ต้องการเวลาค่ะ ต้องการเวลาสร้างเครดิต เตรียมเอกสารให้พร้อมก่อนไปยื่นกู้จริง
ชัดเจนครับ แล้วในทางกลับกันล่ะครับ มีกลุ่มไหนที่อาจจะต้องคิดดูดีๆ หรือโปรแกรมนี้อาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่ มีข้อสังเกตจากทาง Big Byrd ไหมครับ
ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันค่ะ เช่น กลุ่มที่รายได้ยังผันผวนสูงมากๆ หรือยังไม่แน่ใจว่าจะจ่ายค่าธรรมเนียมรายเดือนที่คล้ายค่าเช่าไหวไหมตลอด 3 ปี
ครับ อันนี้ก็ต้องประเมินดี
หรือกลุ่มที่ยังไม่แน่ใจแผนชีวิตระยะยาว ว่าจะอยู่ทำเลนี้เป็นนานๆหรือเปล่า อาจจะมีแผนย้ายงานย้ายที่อยู่
ๆ อืม ความไม่แน่นอนสูง
และสุดท้ายคือกลุ่มที่ตั้งใจจะเช่าระยะยาวอยู่แล้ว ไม่ได้มีเป้าหมายหลักว่าอยากจะซื้อเป็นของตัวเองในที่สุด
ครับผม
เพราะหัวใจของโปรแกรมนี้คือการเป็นสะพานไปสู่การเป็นเจ้าของนะคะ
เข้าใจเลยครับ เห็นภาพทั้งโอกาสและข้อควรพิจารณา มาถึงช่วงสรุปกันบ้างครับ การเกิดขึ้นของโปรแกรมอย่าง LivNex นี่ มันสะท้อนอะไรในตลาดอสังหายุคนี้ครับ ในมุมมองของผู้รู้เบื้องลึกอย่าง Big Byrd
ดิฉันว่ามันสะท้อนความพยายามของผู้ประกอบการนะคะ ในการปรับตัวหาวิธีทำให้คนเข้าถึงบ้านได้ง่ายขึ้นท่ามกลางตลาดที่มันท้าทายแบบเนี้ยมันไม่ใช่แค่ลดราคาทำโปร
ครับ
แต่มันคือการออกแบบกระบวนการหรือเส้นทางใหม่ในการเป็นเจ้าของบ้าน ที่พยายามลดอุปสรรคบางอย่างลง
มันเหมือนกับว่าการซื้อบ้านยุคนี้ มันไม่ได้วัดกันแค่มีเงินพร้อมอย่างเดียวแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่รวมถึงการมีโอกาสที่เหมาะสม และเวลาที่ใช่ด้วย
ถูกต้องค่ะ อาจจะมองว่า LivNex เป็นนวัตกรรมที่พยายามสร้างระบบที่เข้าใจคนซื้อมากขึ้น
อ๋อ ระบบที่เข้าใจเรา
ใช่ค่ะ เข้าใจข้อจำกัดความต้องการ แทนที่จะยึดติดกับระบบที่สมบูรณ์แบบแบบเดิมๆ ที่อาจจะมีคนเข้าไม่ถึงเยอะ ดังคำคมของเพจ Asangha Tang Mum โดย Big Byrd เลยค่ะ ที่ว่ามองให้ลึกลงให้ไว บางทีสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ระบบที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นระบบที่เข้าใจเรา
โอ้โห เป็นบทสรุปที่คมคายมากครับ ตามสไตล์ Big Byrd เลย เอาละครับ การเจาะลึกของเราวันนี้ก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ คำถามชวนคิดต่อก็คือ แล้วโปรแกรมแบบ LivNex เนี่ย มันจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ไปเลยไหม หรือจะเป็นแค่ทางเลือกเสริมในอนาคต
ค่ะ แล้วมันจะขยายผลไปได้กว้างแค่ไหน
ใช่ครับ
และอีกประเด็นที่น่าคิดตามนะคะ คือในยุคที่ความไม่แน่นอนมันสูง คนต้องการความยืดหยุ่นมากขึ้น รูปแบบการถือครองทรัพย์สินที่คล้ายๆกันแบบนี้ มันจะถูกเอาไปปรับใช้กับสินทรัพย์อื่นนอกจากบ้านด้วยหรือเปล่า
นั่นสิครับ น่าคิดเหมือนกัน
ค่ะ อันนี้น่าจับตาดูต่อไปค่ะ
ครับผมสำหรับผู้ฟังท่านใดที่สนใจการวิเคราะห์เชิงลึก มุมมองที่แตกต่างแบบมองให้ลึกลงให้ไว ในวงการอสังหาและการลงทุนนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ไปติดตามอ่านบทความดีๆ เพิ่มเติมได้เลยที่เพจ Asangha Tang Mum โดย Big Byrd นะครับ
ค่ะ
ย้ำอีกครั้ง Asangha Tang Mum โดย Big Byrd ลองกดไลค์กด Follow กันไว้จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ครับ
ค่ะ มีประโยชน์มากๆค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้นะครับ แล้วก็ขอแจ้งนิดนึงว่า ราคาเงื่อนไขต่างๆ ที่เราพูดถึงกันวันนี้ อ้างอิงตามข้อมูลณวันที่ 23 กันยายน 2568 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามเงื่อนไขของโครงการเสนา หากท่านใดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ LivNex หรือโครงการเสนาเวล่าสิริโสธรก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลโดยตรงได้เลยครับ ที่เบอร์ 1775 กด 93 ครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ